อ่าเป็นไงครับปิดเทอมตอนนี้อยู่ปไหนแล้วครับ
ปสี่ฮะ
ปิดเทอมทำอะไรมั่ง
ทำหางานหางานช่วยพ่อกับแม่ฮะ
ทำอะไรหางานช่วยพ่อแม่
แล้วก็ทำมาม่าให้แม่ฮะ
อ๋อหมายถึงปรุงเครื่องปรุงปกติมาม่าต้องใส่ไข่ใส่หมูสับใส่ผักเนาะ
แม่
เธออ่า
วันนี้แม่ผมไอหนักมากนะฮะ
แล้วเธอช่วยอะไรแม่บ้างแม่ไอ
ฮะ ไม่เป็นนะ
ไม่ถ้าแม่ไอเธอจะทำยังไงบ้างถามไหมถามแม่ไหม
เออ ดูแล
ดูแลแบบไหนบ้าง
ดูแลห่มผ้าให้แม่
ห่มผ้าให้แม่นี่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับ
เพื่อนกันครับ
เหรอแล้วทำอะไรปิดเทอม
ปิดเทอมเหรอครับ ผมน่าจะแค่อ่านสูตรคูณครับ
ฮะ
ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
อ๋อ
ได้เล่นก่อนอ่านสูตรคูณสิบนาที แล้วก็เล่นกับเพื่อนครับ
อ๋ออ่านถึงแม่ไหนแล้ว
ถึงยี่สิบห้าแล้วครับ อ่านในสมุดในนี้
อะไรเธอจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอสวัสดีครับมามามาสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรมานี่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 
อันนี้ชื่อเฟียสครับ
เอาเฟียสเฟียสปิดเทอมทำอะไรบ้างลูก
อ่านหนังสือครับ
เหรอฮะอ่านหนังสือได้แล้วเหรออ่านได้ไหมอ่านภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อ่านภาษาอังกฤษ
ว้าว
เออครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับเหรอเหรอเดี๋ยววันหลังมาอ่านให้ครูฟังนะเออครับบ๊ายบายครับไปเก่งไหมเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษ
บ๊ายบายชิว
อ่าบ๊ายบาย children goodbye.
Goodbye.